เป็นอย่างนั้นอ่ะ
อ๋อไม่ตาต้องแปะลูก
ทำไมไม่ไม่ไม่เป็นรูปร่างอ่ะ
เอา
ฮะ
ก็เอาหัวบีบี
ไหนลองดูดิเขาให้ทำไง แล้วบีบีไปไปม้วนปากออกกันไป
ฮะ
ไปม้วนปากออกเพราะว่าลิ้นบีบีมันเป็นสีแล้วไงจะต้องให้ไปม้วนสีนี้ออกเพื่อที่จะเราจะแปะอันอื่นลงไป
พี่ดำ มันดำเลย
ไปเร็ว ในห้องน้ำก็ได้น่ะ
โอ้
ม้วนปากออกถอดรองถุงเท้าก่อนสิ
เนี่ย
เฉาก๊วยกินบอก
นึกว่าถ้าคุยอืม
เอ็นโออาร์เอสโอ พี เอาไม่ได้
ใส่ปากสิเอาใส่ปาก
ยิงน้ำไม่ได้ เอาใส่ปากไม่ได้ ฮะ
ไหนลองมาทำลายอื่นดูสิ
บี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 เอานี้
แพงมากเลยนะเนี่ยห้าสิบกว่าบาทแล้วเอาทำมันก็มีประโยชน์เลยเนี่ยเอาอ้าปาก
ก็บีบี
เอา แลบลิ้น อ่ะกินอะไรเสร็จก่อน
โอเค เดี๋ยว
โอ้ย
อ่ะ
เยี่ยมไหม
เบียร์ มา แลบลิ้น ออกมายาวๆอืม อยู่นิ่งๆก่อน รอให้มันละลายก่อนรอก่อนนะแป๊บนึงแลบลิ้นออกมา แลบลิ้นออกมา เออ อ้าวเอาออกชึบ อู้หู อย่าเพิ่งกลืนเนี่ยแลบลิ้น ดูดิ เดี๋ยวถ่ายรูปให้